คืนนี้โทรศัพท์ของผมดังขึ้นตอนเกือบเที่ยงคืน เสียงเรียกเข้าขึ้นชื่อ เก่ง เพื่อนสมัยมัธยมที่ตายไปแล้วเกือบสิบปี ผมนั่งนิ่งใจเต้นแรง ไม่กล้ารับ แต่สายตัดไปเอง ก่อนที่ข้อความเสียงจะเข้ามา เสียงหัวเราะคุ้นหูดังลอดออกมา มึงลืมสัญญาคืนนั้นแล้วเหรอ ตามด้วยเสียงหายใจแรงๆ ผมรีบปิดมือถือ แต่ไม่ทัน เครื่องกลับสั่นเอง พร้อมเปิดลำโพงอัตโนมัติ เสียงนั้นยังตามวนซ้ำๆ อย่าลืมคำมั่นสัญญา มึงต้องกลับมา ตั้งแต่คืนนั้น ผมเริ่มได้ยินเสียงเก่งทุกที่ ในห้องน้ำ ที่ทำงาน แม้แต่ตอนเดินข้ามถนน เสียงทุ้มต่ำสะกดหูว่า มึงหนีไม่ได้ ผมพยายามบอกตัวเองว่าคงเป็นแค่ความเครียด แต่เมื่อคืนผมฝัน เก่งยืนอยู่ปลายเตียง ใส่ชุดเปื้อนเลือด ยื่นมือมาจับแขนผม แล้วพูดประโยคเดิมๆซ้ำๆ เช้านี้พอตื่นขึ้นมา ผมตกใจสุดขีด เพราะตรงแขนมีรอยนิ้วมือช้ำๆเหมือนถูกบีบจริงๆ ไม่ใช่แค่เสียงโทรศัพท์ที่หลอกหลอนอีกแล้ว เก่งกำลังกลับมาทวงสัญญาที่ผมไม่อยากจะพูดถึง